มันจะเล่าเรื่องแบบมีคอรัสกลุ่มคอรัสแล้วก็เล่าเรื่อง
อ๋อ
แล้วก็จะมีเรื่องของแบบเหมือนกับปู่หลานพา
ค่ะ
หลานขึ้นไปแล้วก็เป็นเหมือนกับกึ่งกึ่งนิทานนะคะเป็นตำนานคราวนี้พอมาครั้งนี้ก็เลยคราวที่แล้วเนี่ยมันดำเนินเรื่องบทเพลงเนี่ยคอรัสเป็นคนร้องนะคะประสานเสียงแล้วก็เล่าเรื่องไปด้วยคราวนี้ก็เลยคิดว่าถ้าจะทำอีกครั้งหนึ่งเนี่ยสำหรับเรื่องนี้ก็อยากทำเป็น
อืม ค่ะ
sung through ไปเลย
อืม
นะคะเป็น sung through musical ก็คือว่าให้ตัวละครร้องเองทั้งหมด
ค่ะ
แล้วก็เอาบทเพลงจากคราวที่แล้วส่วนหนึ่งเนี่ยมาใช้ด้วยแล้วก็แต่งเพลงเพิ่มใหม่ทั้งหมด
ค่ะ แล้วจะผสมผสานความเป็นวัฒนธรรมจีนความเป็นจีนจ๋าเนี่ยกับไทยยังไงเพราะว่าเราต้องเป็นภาษาไทย
คือจริง ใช่ค่ะด้วยตัวเรื่องเนี่ยมันเป็น
ดนตรีหรืออะไร
วรรณกรรมของทางจีนเลยโดยตรงแล้วก็เพียงแต่ว่าเราใช้ท่วงทำนองหรืออะไรแน่นอนเพราะเราถ่ายทอดให้คนไทย
อืม
ดูด้วยกันใช่ไหมคะ มันก็จะเป็นภาษาไทยทั้งหมดแต่ว่าเป็นภาษาไทยที่เป็น ทำนองจีนนะคะ
เพราะว่าสำเนียงจีนแบบอาจังวิโรจน์อะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะคะ
สำเนียง ไม่ใช่ <laughs> ร้องชัดๆธรรมดา
คือร้องชัดๆธรรมดาใช่ไหมคะ แล้วน้องเนสค่ะรับบทเป็นอะไรคะเรื่องนี้
ในรับบทเป็นชินชินค่ะ หรือว่างูเขียวนั่นเองค่ะ
ก็เป็นนางพญาตัวน้อง
นางพญางูเขียว
นางพญางูเขียว
ตัวน้องนางพญางูเขียว
ใช่ตัวเล็ก
เป็นน้องนะคะเป็นตัวน้อง
เป็นน้องพี่น้ำมนต์ค่ะ รับบทเป็นนางพญางูขาว
ค่ะ ก็ครูน้ำมนต์นี่ก็รู้ชื่อชั้นฝีมือกันอยู่แล้วนะคะได้กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็พระเอกสิคะหนูเซอร์ไพรส์ได้พี่ชายชาติโยดมนะคะมันจะไม่ไปตีกับมาดามดันไหมคะมาดามดันนี่สาว
ใช่ค่ะ
นั่นสิคะ
แตกเลยนะคะแล้วบทล่าสุดที่ได้รับในนางพญางูขาวนี่คือเล่นเป็นพระเอกนี่ชื่อว่าอะไร
ใช่ค่ะ
character เป็น
ซือเซียน
ซื่อเจียน
ซื่อเซียน
ก็เป็นซือเซียนนะ
ซื่อเจียน
ซื่อเซียน
คะค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นคนซื่อๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือในแง่ของชายเนี่ยเป็น จริงๆแล้วเคยติดต่อชายไว้หลายเรื่องละ
ค่ะ
แล้วก็ กว่าหมายถึงว่าพอดีว่าจังหวะเนี้ยเขาก็สนใจขึ้นมาเพราะว่าพอมันเป็นละครเพลงเนี่ยเพราะว่าจริงๆคุยกับเขาไว้ เรื่อยๆอะค่ะว่ามีจังหวะเวลามาเล่นหรือเปล่าอะไรแล้วก็ให้มาลองเสียง
ค่ะ
มาลองเทสดูอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเขาจริงๆแล้วเขาเป็นคนที่พื้นฐานเสียงดีมากนะคะแล้วคือในแง่การแสดงนี่ไม่ห่วงเลย
ค่ะ
เพราะว่ารอบด้านมากหมายถึงว่าประสบการณ์ด้าน
เล่นได้ทุกบทบาทอยู่แล้วนะคะ
ใช่ค่ะคือสามารถที่จะทำให้คนดูเชื่อในทุกบทได้
แต่เราก็ยังไม่เคยเห็นพี่ชายเล่นละครเวทีอันนี้เป็นเรื่องแรกของพี่ชายป่ะคะ
ค่ะ จริงๆแล้วชายเคยเล่น
แบบละครร้องขนาดนี้
อ๋อใช่ค่ะถ้าเป็นละครร้องเป็นเรื่องแรกแต่ว่าเคยเล่นเมื่อ10
เรื่องแรกของพี่
กว่าปีแล้วเนี่ยชายก็เคยเล่น
อ๋อแต่
ข้าวนอกนา
นานแล้วทั้งนั้นเลยนะคะแล้วพอกลับมาเคมีระหว่าง
ค่ะใช่
ซือเซียนคนนี้กับครูน้ำมนต์ที่เป็นนางพญางูขาวเนี่ยเขารับส่งเข้ากันได้คุณพุ่มกับมองว่าเป็นไงบ้าง
คือ ตอนที่เลือกเนี่ยคือส่วนสำคัญเนี่ยของการทำงานนะคะนอกจากเราจะให้ความสำคัญเรื่องบทเรื่องเพลงนะคะเป็นละครเพลงเนี่ยก็คือเรื่อง casting
อืม
หมายถึงว่าคัดเลือกนักแสดงเนี่ยหมายถึงว่า แน่นอนว่าละครเพลงเนี่ยมันต้อง การร้องขับร้องอะไรเนี่ยมันก็มีส่วนใช่ไหมคะแต่ว่าส่วนสำคัญก็คือ character ด้วยของตัวละครแล้วการเข้ากันได้นะคะตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
ที่เลือกเนี่ยตอนแรกวางชายไว้ก็มองเอาไว้เหมือนกันให้เขามาเลือกว่าฟาไห่แล้วก็เป็นซือเสียนแต่พอฟังเสียงเขาแล้วแล้วก็คุยกับเขาเนี่ยก็รู้สึกว่าเป็นซือเสียนเถอะ
อืม อื คือตอนแรกเป็นบทอื่น
คือ test เขาสองบทเลยค่ะค่ะ
หลายบท
test เขาหลายบทดูแล้วก็พอดู
ค่ะ
character ดูบุคลิกก็แบบต้องเป็นตัวนี้แหละ
ซือเซียน
ค่ะเนี่ยคะเรื่องนี้เนี่ยมันจะเล่า part ไหนตอนไหนเพราะว่านางพญางูขาวก็ยาวอยู่เหมือนกันนะคะพอทำมาให้ย่อเหลือกี่ชั่วโมงคะ
ค่ะ
มันน่าจะอยู่ใน2 ชั่วโมงครึ่งไม่ถึง 3 อะค่ะ
2 ชั่วโมงครึ่งเป็นเรื่องราวตอนไหนที่แฟนๆจะได้ดู
แต่คือตั้งแต่เริ่มตั้งแต่
ตั้งแต่แปลงร่างลงมาเลย
ใช่ค่ะแปลงร่างจากข้างบนยอดเขาที่บำเพ็ญ
พบรัก
ค่ะ
ตบะมาเกือบพันปีค่ะคือได้มารูปร่างกลายเป็นคนแล้วคือดีใจกับพี่สาวมากได้ลงมาโลกมนุษย์แล้วก็ได้ใช้ชีวิตอยู่สักพักหนึ่งมาเจอซือ
อืม อืม พบรัก
อ่า
เซียนพี่สาวแล้วก็ปริ้งกันแล้วก็
แต่งงานนะ
อืม
แต่งงานกันนะคะแล้วก็
ค่ะแล้วก็หมายถึงว่า <laughs> มีปัญหา
เราไม่ กล้าพูดหมดนะ
เล่าไปเถอะจริงๆแล้วมัน
โอเค โอเคไม่เอาเป็นว่าเอาตั้งแต่แรกเลยจนถึง
เราเล่าเลยนะ อ่า
ใช่
แบบมันไปเข้มข้นตรงไหนอะ
จนถึงฟาไห่
มันจะเข้มข้น
พี่
จนถึงฟาไห่ใช่ค่ะจนถึงฟาไห่
ทุกจุดเนาะ
มาปราบเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อก็คือตั้งแต่กำเนิดจนจุดจบของนางพญางู
ใช่
ค่ะ
ขาวก็คือจะ
ใช่ค่ะ
รวมไว้ให้ดูใน2 ชั่วโมงครึ่งนี้
ค่ะ
มีครบรสเลยจะบอก
เลย
ค่ะ
ใช่
มันจะมีแบบตลกมุกเมิกอะไรไหมคะหรือว่า
มีค่ะมีค่ะ
มีค่ะ
รักดราม่ากันเต็มที่
คือเรื่องนี้จริงๆแล้วต้องบอกว่าตั้งแต่ทำมานี่ โรแมนติกที่สุดแล้ว
อ๋อเรื่องนี้นะคะ
หมายถึงว่า
อ้าวตอนนั้นพี่ก็ทำแม่นาคหนูก็ว่ามันก็โรแมนติก
ใช่นะคะแต่แม่นาคนี่เพลงรักน้อยกว่านะคะเพ
แต่นี้ดูแบบ
อืม
อันนี้หวานมากเลยเนาะ
ลงรักน้อยกว่าเรื่องนี้เพลงรักเยอะมาก
ค่ะก็คือความรักนะคะนอกจากเรื่องราวของความรักความสนุกแล้วเนี่ยเห็นพี่ลิงบอกว่ามันก็ยังมีอะไรฝากกลับไปให้คิด
ใช่
ใช่ค่ะคือจริงๆตัวเรื่องนี่มันเป็นคู่ขัดแย้งอมตะใช่ไหมคะที่มันพูดคือในเรื่องมันพูดถึงความรักแล้วก็กฎเกณฑ์นะคะของจักรวาลแต่ว่าจริงๆมันก็อาจจะไปเปรียบเทียบกับอิสระเสรีภาพอะไรบางอย่างกับขนบนะอะไรที่เป็นแบบแผนอะไรอย่างเงี้
ค่ะ
ค่ะ
ยค่ะซึ่งมันก็จะตีกันมาทุกยุคทุกสมัยอะ
ค่ะ แล้วเรื่องนี้เนี่ยนะคะเหมาะกับคนที่จะไปดูเนี่ยต้องอ่านหรือว่าต้องไปดูค้นดูซีรีส์นางพญางูขาวเก่าๆมาก่อนหรือเปล่าจะได้เข้าใจ
ไม่จำเป็นเลยอะคือเรื่องมันง่ายมากที่จะเข้าใจแล้วก็คิดว่าทุกคนเหมือนแม่นาคอะค่ะหมายถึงว่าทุกคนเนี่ยพอจะรู้พล็อตเรื่องมันอยู่แล้วคร่าวๆก็เพียงแต่ไปดูว่ามันต้องการสื่อสารอะไรในครั้งนี้
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้นะคะไม่ได้แค่มาบอกว่าละครน่าดูขนาดไหนเอาบัตรมาแจกด้วยนะคะคุณผู้ชมที่อยากจะไปดูนะคะก็สามารถส่ง
ค่ะ
SMS เข้ามาได้เลยนะคะที่ 4240666 นะคะก็คุยข่าวกันเข้ามาแล้วกันนะคะก็จะรับไปเลยนะคะท่านละ2ใบนะคะแจกกัน5ท่านด้วยกันรอบวันที่15พฤศจิกายนนี้ 1 ทุ่มครึ่งนะคะเพราะว่าเราขอคนที่ว่างไปจริงๆนะคะ15พยนะคะทุ่มครึ่งนะคะที่ M Theater เพชรบุรีตัดใหม่นะคะแล้วก็การแสดงจริงเนี่ยเริ่มโหมโรงกันเมื่อไหร่คะ
วันที่15เลยค่ะ
15 เป็นรอบแรกเลย
อ๋ออันนี้เป็นรอบแรกนะคะทุ่ม
ใช่
ใช่ค่ะ
ครึ่งอ๋อคุณผู้ชมจะได้ดูรอบแรกเลยด้วยนะคะแต่ว่าเราจะไปดูรอบสื่อตอนนี้ดูก่อนอ๋อไม่ใช่ดูไปดูพร้อมกันก็ได้นะคะเป็นรอบแรกนะคะแล้วก็ให้พี่ลิงกับน้องเนสเนี่ยฝากหน่อยละกันว่าละครเรื่องนี้เนี่ยนะคะมันน่าดูยังไงแล้วก็หลายคนอาจจะคิดว่า
ใช่ค่ะ
ละครเพลงมันเปลืองจังเลยมันแบบไปทั้งครอบครัวมันก็หลายบาทอยู่ถ้าเทียบกับไปดูหนังซื้อDVD บริวารอะไรเงี้ยใครที่ยังมองว่าศิลปะเหล่านี้เนี่ยมันดูแบบใช้เงินเยอะมันเป็นของคนที่ต้องมีเวลาที่จะออกไปเป็นของเฉพาะกลุ่มอยู่เนี่ยค่ะพี่ลิงฝากนิดนึงว่าแบบ อยากให้เขามาดูแล้วเขาจะคุ้มค่าไหมเรื่องนี้เนี่ย
ค่ะจริงๆแล้วก็ต้องยอมรับว่าละครเพลงเนี่ยมันก็ค่อนข้างแพงนะคะหมายถึงว่าคนต้องมีคนที่สามารถที่จะ
อืม
ใช้จ่ายตรงนี้ได้แต่ว่าในแง่ของความคุ้มค่าเนี่ยในส่วนของการทำงานเนี่ยคือเราตระหนักข้อนี้ดีเสมอแล้วเพราะฉะนั้นงานที่ทำออกมาเนี่ยเราก็จะไม่ได้คิดว่ามันจะให้ความบันเทิงอย่างเดียวนะคะมันก็ต้องมีความละเมียดละไมศิลปะที่ครบด้านหรือ
ซื้อได้เนาะ อืม ค่ะ
ค่ะ
แล้วในตัวเรื่องนี้เองเนี่ยคือในแง่ของวรรณศิลป์นี่มันครบรส
ค่ะ
นะคะแล้วก็ ในส่วนของดนตรีเนี่ยก็ต้องบอกว่าอย่างคุณไกรวันกุลวัฒโนไทยก็ถือว่า คือเป็นผู้ประพันธ์ดนตรีที่เก่งมากนะคะที่สามารถที่จะถ่ายทอดมิติของตัวละครผ่านบทเพลงได้
อืม ค่ะ
อย่างลึกซึ้งนะคะ
อ่ะงั้นชวนแฟนๆไปดูในนี่ค่ะ
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะสำหรับละครเวทีนางพญางูขาวนะคะ The Musical ก็เป็นครั้งแรกกับการร่วมงานของ Dreambox นะคะและก็ประทับใจมากเลยค่ะก็หวังว่าทุกคนเนี่ยไปดูแล้วจะประทับใจกลับบ้านกันไปทุกคนนะคะฝากไปด้วยนะคะก็จองบัตรเข้ามาได้นะคะทางที่ www.bananabooking.com นะคะหรือโทรไปที่ 08085 ค่ะ
ห้า
416 6661-4 นะคะแล้วเจอกันค่ะ
อย่าลืมนะคะฝากไว้ด้วยวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านที่มาร่วมรายการ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
กับเรานะคะเดี๋ยวเรา
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ทิ้งท้ายกันนิดนึงนอกจากละครเพลงแล้วนะคะเมื่อวานนี้มีการเปิดฉายรอบสื่อมวลชนค่ะของภาพยนตร์เรื่องต่อนะคะ The Dark World นะคะเข้าฉายแล้ววันนี้นะคะยังไงก็อย่าลืมไปดูกันได้ดูกันได้ทั้ง IMAX ดูได้ 4DX แล้วก็3มิติรวมถึงระบบธรรมดาด้วยนะคะวันนี้เราสามคนลาไปแล้วสวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ